อ่าสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ เอ่อ แกะกล่องนะครับ สินค้าตัวใหม่ของร้านเรานะครับ ก็คือ จี พี เอส Tracker รุ่น TK Star Pet นะครับ ที่บอกว่ารุ่น TK Star Pet เนี่ยเพราะว่ามันถูกดีไซน์มาให้ใช้กับ สัตว์โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับข้างใน โอเคดูจากกล่องกันก่อนนะครับ กล่องรายละเอียดที่สำคัญก็จะมีบอกวิธีนะครับ สั้นๆง่ายๆ คือ หนึ่ง ใส่ จี เอส เอ็ม SIM card ก็คือใส่ซิมลงไปนะครับ ซิมที่ใช้เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้ซิมใหญ่ก็คือซิมแบบเก่านะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้อะแดปเตอร์ ตัว ปรับขนาดซิมก็ได้นะครับ จากนั้น โทรเข้า นะฮะ โทรเข้าไปที่เบอร์ tracker หรือว่าเบอร์ จี พี เอส นั่นแหละที่เราใส่เข้าไว้ นะฮะ แล้วจากนั้นก็ รับตำแหน่ง ครับมองเห็นไหมโอเค รับตำแหน่ง หลักการสั้นๆง่ายๆสามขั้นตอน โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า โอเค เปิดมานะครับ กล่องก็ดูไฮโซ ตัวนี้ก็คือพระเอกของเรา TK Star Pet นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยจะเป็นพลาสติก เงาเงานิดนึง นะครับ มีไฟแสดงสถานะนะฮะ ทางซ้ายจะดูดีจะมีสามช่อง ทางซ้ายนะครับ จะเป็นไฟสีน้ำเงิน ทางขวานี่เป็นไฟสีเขียว ซ้ายเนี่ยคือไฟแสดงสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ส่วนทางขวาเป็นสัญญาณโทรศัพท์ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นบอก อี เอ็ม ไอ ตัวเครื่องนะฮะ อี เอ็ม ไอ ก็คือ เอ่อเป็น user ที่เราเอาไว้เข้าใช้งานผ่านเว็บนั่นเอง นะครับ ด้านข้างจริงๆเราต้องมีฝาปิดด้วยนะฮะ แต่ว่า พอดีผมทำหักไปแล้ว อืม ฝาปิดจะเป็นยางนะครับ ช่องใส่ซิม อันนี้เป็นช่องชาร์จไฟนะครับ สังเกตดูว่าตัวงานจะมีรูนะครับ สองรู โอเค สองรู เดี๋ยวเรามา ดูกันว่ายังไง อ่ะ ตรงนี้ปุ่ม เนื่องจากอันนี้เนี่ยถูก ออกแบบมาให้ใช้กับสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้น ปุ่มที่มีเนี่ย จะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับ มีปุ่มเดียว โอเค พักตรงนี้ไว้ก่อน เรามาดูก่อนว่า มีอะไรมาให้บ้างนะครับ จากที่บอกว่ามันใช้กับสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็จะมี ปลอกคอมาให้เลย นะครับ ก็ เอามาร้อยกับตัว tracker นะครับ TK Star Pet เอ่อมีสายชาร์จ นะครับ เส้นหนึ่ง อ้อ อีกอย่างหนึ่งลืมนะครับ เต้าชาร์จนะฮะ แล้วก็มีคู่มืออันเล็กๆ น่ารัก อีกหนึ่งใบ คู่มือก็จะบอกวิธีการใช้งานนะครับ ว่าใช้อย่างไรบ้าง อืม โอเค เดี๋ยวเรามา ลองใช้กันดูดีกว่า นะครับ พักไว้ อย่างที่บอกนะครับ ซิมให้เราใช้เป็นซิมอันใหญ่นะฮะ อันนี้ผมไม่มีซิมใหญ่ก็ใช้ซิมเล็ก เป็นไมโครซิมนะฮะ ใส่กับอะแดปเตอร์ตัวแปลงนั่นเอง วิธีใส่นะครับ มันจะใส่ยากนิดนึง ต้องให้มีเสียงคลิกนะครับ เวลาเรากดเข้าไป ใส่ยากนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ใส่ยาก แนะนำ อุปกรณ์เสริมนะครับ ขามันเลย ค่อยๆดัน โอเค จะมีเสียงคลิกหนึ่ง แล้วเวลาเราดูเนี่ย คือซิมมันจะไม่เกย ออกมาข้างนอกเลยนะครับ โอเค ใส่ซิมแล้ว จากนั้นก็กดค้างไว้เพื่อจะเปิด นะครับ สังเกตดู อันนี้ถ้าสีที่มองจากวิดีโอนี้ อาจจะดูเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ ดูสิ โอเค พอมองเห็นเนาะ ทางซ้ายเนี่ยเป็นไฟสีน้ำเงิน ทางขวาเป็นสีเขียว อ่อนๆนะครับ แต่ก็พอมองเห็นอยู่ เปิดเครื่องมารอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณนาทีหนึ่งได้ อืม อ่า ครับผม พอเรากดเปิดไว้แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับ รอจน อ่า ไฟดวงทางซ้ายนะครับ ที่เป็นสีสีน้ำเงินเนี่ย กระพริบนะครับ ก็ จากนั้น เราก็จะมาทดลองใช้งานกันนะฮะ โอเค ครับ อันนี้ผมก็ เมมเบอร์ไว้แล้ว แล้วเราก็ลองใช้งานกันเลย ใช้โนเกียธรรมดาเนี่ยแหละ โทรแล้วนะครับ อ่ะ พอมีการตัดสายอย่างนี้ปุ๊บ ก็คือใช้งานได้แล้ว ก็วางเลยนะฮะ จากนั้น ก็รอ เมสเสจนะครับ ตอบกลับมา เท่านั้น อ้อ ลืมบอกไปนะครับ ไฟสถานะเนี่ย ก็จะเป็นซ้ายมือเนี่ยเป็นไฟของ จี พี เอส นะครับ ถ้ากระพริบก็คือใช้งานได้นะฮะ ไฟตรงกลางจะติดขึ้นนะครับ สีแดงเป็นไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ ถ้าเสียบไว้ก็จะเป็นสีแดง ถ้าไม่เสียบก็ไม่มีสีนะครับ ขวามือเป็นไฟแสดง สัญญาณโทรศัพท์นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน มี message ส่งมาแล้ว เดี๋ยวผมตั้งไว้ชื่อนี้ โอเค นี่เป็น message ใหม่นะครับ ที่เข้ามา มองเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเนาะ ลองโฟกัสสิ โอเค มองเห็นกันนะครับ ผมก็กดเข้าไปดูเลย ก็จะมีลิงก์มาให้ เท่านั้นเท่านี้นะฮะ ลองกดดู Open Link ปื๊ดปื๊ด ก็จะถามโน่นนั่นนี่ นะฮะ รอแป๊บหนึ่ง สังเกตก็ไฟก็จะกระพริบนะฮะ ข้างหลัง กระพริบแวบๆแวบๆอยู่นะฮะ อันนี้เก่าหน่อย แต่ก็พอดูได้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย มองเห็นเนาะ รอแป๊บหนึ่ง พอดี โทรศัพท์มันก็เก่าแล้วฮะ ช้าๆหน่อย โอเค เห็นจุดสีแดงไหมครับ จุดสีแดง จุดสีแดง อันนี้ก็จะเป็นพิกัดปัจจุบันที่อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ย ก็ เพื่อนๆก็เอาไป ใส่ปลอกคอนะครับ ติดกับ น้องหมาน้องแมว หรือว่าสัตว์เลี้ยง ของเพื่อนๆได้นะฮะ มีไซบีเรียนชอบหนีออกจากบ้านนะครับ มี น้องหมาบีเกิลตัวแสบนะครับ ชอบกระโดดออกนอกกำแพงนะฮะ แมวเปอร์เซียสุดสวยวิ่งไปวิ่งมาหนีออกไปจีบสาวนะครับ ก็สามารถตามได้ง่ายๆนะฮะ อีกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มีเพื่อนๆจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว มันใช้ได้นานหรือเปล่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คือจากสเปคของตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะโม้ไว้ว่าอยู่ได้สามร้อยชั่วโมงนะครับ ก็ จากการใช้งานจริง แล้วนะครับ อยู่ได้ไม่ถึงครับ อืม ใช้งานจริงเนี่ยโทรเข้าออกนะฮะวันละสองครั้งนะครับ อยู่ได้ห้าวันนะครับ ห้าวันเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราโทรมากกว่าวันละสองครั้งนะฮะ มันก็จะอยู่ได้สั้นลงนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเรารู้สึกว่าน้องหมาน้องแมวเราหายเนี่ย อืม แค่วันสองวันนี้เราคงจะหากันให้ควักแล้วล่ะครับ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ